สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆทท่านนะครับ สวัสดีแฟนคลับของกฤษดานะครับ ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมก็จะเอารถตู้นะครับ ที่เป็นรถตู้กระบะตู้นะครับ ตู้เชิงพาณิชย์ ตู้ทำความเย็นนะครับ มาให้กับท่านลูกค้านะครับ ได้เลือกได้ชมนะครับ ว่าลักษณะมันโดนใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตู้เย็นของเรานะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าเรามีตู้เย็นนะครับ ให้เลือกกันหลายคันนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับ ไกลๆนะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้ตู้เย็นนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยหกสิบ ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความสูงเมตรแปดสิบ ความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับ มีหมดให้เลือกนะครับ แล้วแต่สเปคตู้ แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ความ พึงพอใจ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของ ลูกค้านะครับที่จะไปใช้งานนั้นๆนะครับ วันนี้ผมก็มากับ Toyota Revo นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยกัน นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ ตัว J Plus นะครับ ตัวท็อปนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตู้นะครับทำความเย็นนะครับ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ สิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ปกติรถตู้เย็นนะครับ มันจะเปิดได้แค่เฉพาะข้างหลัง นะครับ คันนี้พิเศษ นะครับ คันนี้พิเศษเปิดข้างได้ด้วย นะครับ มีประตูเปิดข้างได้ด้วยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารถตู้ปี สองพันสิบเก้า ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ความเย็นติดลบ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ขายให้ในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ พิเศษสุด ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าครับ แต่เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตกดไลค์กดแชร์นะครับ ในระหว่างนี้นะครับท่านลูกค้าครับ มาให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูมุมข้างนะครับ ให้ดูรอบๆครับ ลูกค้าครับ ให้เห็นกันนะครับว่าลักษณะมันสวยงาม มันถูกต้อง มันโดนใจหรือเปล่าครับท่านลูกค้าครับ เห็นไหมครับ รถใหม่ๆนะครับ รถใหม่ๆ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ กับรถคันนี้ นะครับ เห็นนะครับ ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตรงหนึ่งด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และทีมงานกฤษดาทุกท่านนะครับทำคลิปวิดีโอนะครับ รถสวยๆให้กับท่านลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะมากับ Revo นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันสิบเก้า รถใช้งาน ซื้อคันนี้ไปครับลูกค้าครับ ซื้อไปนะครับซื้อไปทำเงินแน่นอนซื้อไปรวยแน่นอน นะครับซื้อไปทำเงินแน่นอนซื้อไปรวยแน่นอนนะครับเพราะหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถเชิงพาณิชย์จะเอาไปขนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ ท่านลูกค้านะครับต้องการอุณหภูมิที่ติดลบ เพื่อรักษาของนะครับเพื่อไม่ให้ของมันเน่าเพื่อไม่ให้ของมันเสียนะครับต้องน็อกในอุณหภูมิเย็นๆติดลบแบบนี้นะครับตู้เย็นขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเปิดข้างได้ หรือจะเอาไปใส่ขนอะไรก็แล้วแต่น้ำคงน้ำแข็งเนื้อสัตว์ผักผลไม้นะครับได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าตู้นี้มันปรับอุณหภูมิได้ครับลูกค้าครับ มาดูต่อครับท่านลูกค้า ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะครับย้ำปีกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ Revo ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับดีเซลตัว J Plus ท็อปสุดนะครับเป็นตู้เย็นนะครับต่อมาเป็นพิเศษนะครับตัวนี้นะครับมีประตูข้างในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าครับประวัติดีใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองถึงสามหมื่น บาทครับลูกค้าครับไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษจากกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาดูรถได้นะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์ใครไม่ว่างเอารถไปให้ดูถึงหน้าบ้านได้ครับลูกค้าครับ เอารถไปให้ดูถึงหน้าบ้านได้นะครับเข้าใจนะครับคนที่ทำอาชีพ เกี่ยวกับการวิ่งนะครับส่งของที่ต้องรักษาอุณหภูมินะครับไม่ค่อยว่างไปไหนมาไหนนะครับเราสามารถเอาไปดูที่บริษัทได้เราสามารถเอาไปให้ดูถึงบ้านได้ นะครับแค่ท่านโทรกริ้งกลางเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ผมเอง ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ครับตองหนึ่งตัวอ้วนดำมีผมคนเดียวนะครับบริการถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเสร็จสรรพถ้าซื้อสดก็ได้นะครับแล้วแต่ จัดก็ดีซื้อสดก็ดีนะครับถ้าดีอีกต้องซื้อกับผมครับท่านลูกค้าครับมาดูต่อ นะครับ มาดูต่อเลย นะข้างๆนะครับทุกอย่างนะครับมันยังดูใหม่นะครับเพราะมันเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับลูกค้าครับ รถปี สองพันสิบเก้า มันก็ต้องดูใหม่นะครับทั้งสีอะไรต่างๆนะครับสียังเงาวาวงามนะครับไม่มีเก็บสีนะครับไม่มีกระแทกไม่มีกระเทาะนะครับสีขอบยงขอบยางนะครับแน่นเปี้ยนะครับนะดูได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ รถสวยๆรถพร้อมใช้งานครับลูกค้าครับ ใครสนใจรถคันนี้นะครับเข้ามาดูรถได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับบอกที่ตั้งนิดนึง นะครับมาจากพระรามสองเลยแยกบางบอนมาไม่ไกลถ้ามาจากฝั่งบางบัวทองนะครับ ฝั่งตลิ่งชันนะครับ เข้าเส้นกาญจนานะครับเล็งป้ายคำว่าพระรามสองนะครับขึ้นสะพานข้ามแยกเพชรเกษมเดอะมอลล์บางแคอยู่ซ้ายมือเจอสะพานกลับรถเขื่องมาแรกกลับรถเลยครับหรือจะปักหมุดที่กฤษฎากู๊ดคาร์ก็ได้นะครับ Google Map ขึ้นเหมือนกันครับลั่นลูกค้าครับ มาครับส่วน รายละเอียดนะครับในการจัดไฟแนนซ์นะครับบางคนบอกว่าผมมีรถอยู่แล้วนะครับ ผมอาชีพอิสระนะครับวิ่งส่งของแต่เขามีห้าสิบทวิไหมผมสองเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับเอามาเลยครับย้อนหลังสามเดือนหกเดือนก็ดีนะครับบัตรประชาชนตัวจริงสำเนาทะเบียนบ้านและก็ statement ย้อนหลังหกเดือน เอากันมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือนะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับน้องตองหนึ่งจัดให้ได้นะครับคำว่าห้าสิบทวินะครับก็คือบ่งบอกแล้วนะครับว่าเราดีลงานจากที่ไหนนะครับ ว่าเราดีลงานจากที่ไหนนะครับว่าสิบทวิมันก็เกี่ยวกับพวกใบหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับต่างๆนะก็ถือว่า เหมือนเราไปรับช่วงเขานะครับเราไปเป็น sub เขานะครับเหมือนเขาจ้างเราวิ่งอีกทีนะแล้วเขาเป็นบริษัทนะครับแล้วก็ออกใบลักษณะแบบนี้ให้เราได้ นะครับหรือถ้าใครเหมาเป็นเที่ยว หรือถ้าใครเหมาเป็นเที่ยวหรือถ้าใครขับรถเถ้าแก่ ก็ออกใบรับรองให้ได้ไหม นะครับ เขามีใบสลิปให้ไหมนะครับถ้ามีก็เข้ามาคุยกันแต่ถ้าไม่มีนะครับเข้ามา เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับลักษณะนี้นะครับในการจัดไฟแนนซ์อยากได้รถนะครับเอาไปประกอบอาชีพ เอาไปวิ่งเสริมก็ดีนะครับเอาไปเพิ่มก็ดีนะครับหรือ ขับของคนอื่น จนเหนื่อยแล้วนะครับอยากมีเป็นของตัวเองบ้างนะครับเผื่อได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับก็ติดต่อผมมานะครับเพราะรถพวกนี้เป็นรถทำมาหากินนะครับและใช้งานได้จริงซื้อไปใช้นะครับไม่ต้องซื้อไปซ่อมครับท่านลูกค้าครับ มาดูต่อ นะครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันพิเศษนะครับลูกค้าครับ ปกติรถตู้เย็นเนี่ยเปิดข้างไม่ได้ ลูกค้าครับดูได้เลย นะครับแผ่นสเตนเลสอย่างดี นะครับ พื้นนะครับยังสวยๆนะครับ แล้วก็แอร์นะครับสองใบพัดใหญ่ๆ สองใบพัดใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับภายในตู้นะครับแข็งแรงนะครับเป็นสเตนเลส นะจะเอาไปขนน้ำแข็งก็ดีเอาไปขนอาหารทะเลก็ดีเอาไปขนเนื้อสัตว์ก็ดีเอาไปขนผักก็ดีนะครับแล้วแต่นะครับว่า จะเอาไปใช้งานในลักษณะไหนนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าใช้งานได้จริงความเย็นนะครับติดลบยี่สิบ นะครับ มาดูข้างหลังต่อ นะครับมาดูข้างหลังต่อ ส่วนข้างหลังตรงนี้นะครับมีทางขึ้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับบางทีไว้ใส่ อ่าไว้ใส่อ่าเขาเรียกว่า รถเข็นนะครับตรงนี้เขาชอบเกี่ยวกันเวลาใส่กับของนะครับลงมาใส่รถเข็นเข็นเข้านะครับเวลาส่งของนะตัวนี้ เห็นไหมครับ น็อตทุกตัวนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับจะเป็นสเตนเลสหมดนะครับเพราะว่ามันจะโดนน้ำหรือน้ำทะเลอะไรแบบนี้นะครับเขาก็ต้องเป็นสเตนเลสหมดแม่มันขึ้นสนิมนะครับเพื่อความคงทนแข็งแรงนะครับของตู้เพื่อการไม่กัดกร่อนจะต้องเป็นสเตนเลสนะครับแล้วก็เก็บความเย็น อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ท่านลูกค้าครับท่านเห็นไหมครับ แอร์นะครับท่านไม่ต้องไปดูกรอบนอกนะครับกรอบนอกนะครับไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับว่ามันจะดูใหม่จะดูเก่านะครับท่านดูคอยเย็นข้างในขึ้นได้ไหมครับ อ่าลองขึ้นดูครับอ่านิดนึง นะครับอยากให้คุณตากล้องนะครับซูมที่คอยเย็นนิดนึง นะครับคอยเย็นนะครับเป็นสีฟ้าไม่มีฝุ่นเกาะนี่ใหม่ๆเลยครับท่านลูกค้าครับ บ่งบอกนะครับว่าตัวเรือนข้างนอกไม่สำคัญมันสำคัญอยู่ที่เกี่ยวกับคอยเย็นข้างใน นะครับดูคอยเย็นข้างในนะครับโปร่งนะครับสีฟ้าใสนะครับครีบต่างๆไม่มีล้มนะครับตัวนี้นะครับเพิ่งติดตั้งกันมาใหม่ๆ นะครับท่านลูกค้าครับ ติดลบแน่นอนตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เป็นสองใบพัดใหญ่นะให้ดูความสวยงามของตู้นะครับ ให้ดูความสวยงามของตู้นะครับท่านลูกค้าครับ อยากใช้เงินน้อยๆนะครับออกรถตู้เย็นโทรหาเลยครับน้องตองหนึ่งเองไม่ใช่ใครศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ตองหนึ่งกฤษฎาคุดคาเรามีรถตู้เย็นให้เลือกให้คัดสรรอีกหลายคันนะครับแต่วันนี้นำ มาเสนอนะครับกับคันที่มันเปิดข้างได้สภาพสวยรีโวปี สองพันสิบเก้า นะครับกับคันนี้เลยมาดูต่อ นะครับ มาให้ดูภายในกันต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบกุญแจนิดนึง ขึ้นมาข้างในเสร็จปุ๊บนะครับอ่ะ จับเกียร์ก่อนนะครับ แผงประตูนะครับเป็นสีดำสนิทนะครับ ไม่มีริ้วรอยไม่มีการกระแทกนะครับมาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ดูได้นะครับ ตามมุมตามอะไรต่างๆนะครับน็อตไม่ได้แกะนะครับไม่ได้ขยับ เบาะหนังไม่มีขาดคอนโซลยังดำสนิทนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ดีนี่ผมไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่อง เปิดไฟได้เห็นไหมครับกระพริบ เห็นไหมครับ ไม่เหยียบคลัตช์ไม่ติดระบบ safety ครับต้องเหยียบคลัตช์ นะครับเหยียบคลัตช์รถก็จะติดนะครับเปิดแอร์ได้ นะ นะครับ อ่านะครับเปิดแอร์ฉ่ำๆนะครับดูนะครับว่าลมจะแรงหรือเปล่า นะครับลมแอร์ในห้องเก๋งนะครับเย็นอยู่แล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับ เป็นลมนะครับของ ตู้ทำความเย็นลองเปิดดูนะครับว่าอุณหภูมิจะลงไวไหม นี่นะครับ ดูนะครับ อย่าให้รู้กันนะครับว่าความเย็นจะลงไวไหม นี่เพิ่งเปิดนะครับ อ่าตอนนี้เรา ดูตรงอื่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมานะครับเพราะเราเพิ่งเปิดตู้นะครับให้มันไล่ อากาศความร้อนในตู้ก่อนนะครับ อ่านะครับ ท่านลูกค้าครับดูนะครับคอนโซลนะครับยังดำสนิทนะครับดูนะครับ ทุกอย่างนะครับสวยงามเหมือนใหม่หมดนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับท่านลูกค้าครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย นะครับเครื่อง สองพันสี่ร้อย นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล J Plus ตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็เป็นตัวหกเกียร์ นะครับเป็นตัวหกเกียร์นะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับตัวหกเกียร์แล้ว นะ อ่ะนะครับทีนี้ นะครับมาให้ดูเลยนะครับว่า ลงทุกวินาที เห็นไหมครับลูกค้าครับ ว่าตู้นะครับ ตู้มันความเย็นลงไวขนาดไหนนะครับลงทุกวินาที เห็นนะครับ ลงกันแบบทุกวินาทีเลยนะครับถือว่าตู้ลงไวมากนะครับลักษณะนี้อ่ะตัดไป นะครับ ตัดไป ถือว่าตู้ลงไวนะครับแล้วก็รถสภาพสวยนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าที่เราคัดรถนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์เราคัดแต่รถดีๆนะครับแล้วรถใช้งานนะครับซื้อไปใช้นะครับไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับเพราะรถปีใหม่แบบนี้และอีกอย่างหนึ่งครับท่านลูกค้าครับไม่ต้องไปเสียเวลาสั่งต่อตู้ไม่ต้องไปเสียเวลารอตู้ไม่ต้องไปเสียเวลากว่าจะจดเป็นป้ายดำได้นะครับรถคันนี้มีตู้มาแล้วลงเอกสารถูกต้องหน้าสิบแปดช่วงลงช่วงล่างนะครับแหนบคัสซีต่างๆลงถูกต้องหมดแล้วครับท่านลูกค้าซื้อไปปุ๊บวิ่งส่งของวิ่งส่งงานวิ่งส่งได้ทุกอย่างนะครับที่ท่านลูกค้าอยากจะส่งนะครับของที่รักษาความสดความใหม่เพราะตู้มันตั้ง อุณหภูมิได้นะครับว่าเราอยากเอาอุณหภูมิเท่าไหร่เราอยากเอาอุณหภูมิสักสิบห้าเพื่อเอาไว้ขนผักให้ผักมันฉ่ำก็ได้ตั้งไว้สิบห้าองศาเราอยากขนเนื้อสัตว์อยากตั้งไว้สักลบสิบแปดนะครับอยากตั้งไว้สักลบสิบแปดก็ได้นะครับเพราะว่าตู้นี้เป็นตู้ความเย็นติดลบอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันดีอย่างหนึ่งคือตู้เย็นสามารถตั้งอุณหภูมิตามที่เราเลือกได้นะครับท่านลูกค้าครับ อ่ะมานะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อข้างหน้านะครับสวัสดีครับอ่าคุณธิดานะครับสวัสดีคุณคุณลลินะครับแล้วก็สวัสดีพี่มงคลสวัสดีพี่กาเซนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อ นี่นะครับ ข้างหน้าห้องเครื่องนะครับของรถ Toyota Revo ห้องเย็นปี สองพันสิบเก้า แล้วเขาท่านลูกค้านะครับดูนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมหมดห้องเครื่องเดิมนะครับรถคันนี้นะครับได้ผ่านการตรวจนะครับตัวถังคัสซีมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับท่านลูกค้าสีบางทั้งคันบอกได้เลยรถเดิมๆนะครับที่กฤษฎาคุดคา นะครับซื้อไปใช้งานนะครับซื้อไปใช้งานกันยาวๆนะครับรถเราเช็คกันไหมอย่างดีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับใครลูกค้าประวัติดีกับรถปี สิบเก้า นะครับคันนี้เอาไปเลยครับใช้เงินดาวแค่ สองสาม หมื่นเท่านั้น นะครับใช้เงินออกรถอยู่แค่ สองสาม หมื่นเท่านั้นครับท่านลูกค้าครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่น นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่น สนใจรถคันนี้นะครับติดต่อผมได้ครับน้องตองหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับย้ำอีกรอบครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ครับผมตองหนึ่งนะครับก่อนจากไปฝากติดตามเพจ Facebook ไว้นิดนึงนะครับเพจ Facebook กฤษฎาคุณคากดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจไว้นะครับเพื่อเรื่องราวอัปเดตของรถต่างๆจะเด้งมาอยู่บนหน้าจอมือถือท่านใน YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งครับท่านลูกค้าครับ แล้วท่านจะไม่พลาดในการไลฟ์สดในคลิปวิดีโอต่างๆของรถมือสองกฤษฎาคุณคาวันนี้ตองหนึ่งจากกันไปก่อนครับกับรถตู้เย็นราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ
ไปนะครับสามสอง